สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอ้ย Tutaphafan มาท่าเรือค่ะ ตอนเช้าเบิ่งห่านนั้น สอนเพิ่นงามเพิ่นนั้น เล่นน้ำอยู่นี่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆค่ะ มื้อนี้เป็นอากาศหนาว แต่ว่าเป็นอากาศดีอยู่เด้อจ้ะเพิ่นสิมีแดดออกอยู่ แล้วก็มีฝนตอนบ่ายๆว่างั้นเถอะปะ พี่ห่านเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆเนาะ